สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสาวๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมพ์อีกวันนึงนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ยินดีต้อนรับสาวๆเข้าสู่ช่อง Goods Mystore สิบห้า นะคะ ช่องที่แบ่งปันเรื่องราวการหาแฟนต่างชาติ การทำงานต่างประเทศ และการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ในหลายคลิปที่พิมพ์แนะนำออกไปนะคะ ทั้งคำเตือนแล้วก็คำแนะนำในเรื่องของการหาแฟนต่างชาติต่างๆนะคะสาวๆสนใจหัวข้อไหนประเด็นไหนก็ไปติดตามได้นะคะ วันนี้พิมพ์ก็จะมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจที่สาวๆสมควรที่จะรู้แล้วก็จำเป็นที่จะต้องรู้นะคะ ในการที่เราจะหาแฟนต่างชาตินั้นนะคะ อย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าแต่ละคนนั้นก็คือพิมพ์แนะนำนะคะ ทุกคนนะคะที่กำลังเล่นเว็บเดทนะคะ คุณควรที่จะมีสเปค list เอาไว้เลยนะคะว่าเป้าหมายของคุณนั้นคุณต้องการหาคนแบบไหน เพื่อที่จะตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ว่าในกรณีที่เราไม่เจอตาม list หรือตามสเปคที่เราวางไว้เราจะลดหย่อนอะไรลงไปลดบ้างนะคะ อย่างกรณีของพิมพ์นะคะ ตอนที่พิมพ์มองหาแฟนหนุ่มต่างชาตินั้นก็คือพิมพ์นั้นเลือกคนที่อายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน สี่สิบห้า ปี แล้วก็ เป็นเป็นคนโสด เป็นหนุ่มโสดนะคะ ไม่เคยมีไม่มีลูกนะคะ ไม่มีลูกแล้วก็เป็นพวกที่แบบว่าไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่อะไรต่างๆนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะมีสเปคชัดเจน แต่เวลาที่มีหนุ่มๆที่แบบว่ามีลูกติดเข้ามาคุยถามว่าเราคุยไหม ก็คุยนะคะ แต่ถามว่าพิมพ์จะให้น้ำหนักคนที่ไม่มีลูกติดมากกว่า เพราะว่าตัวเองนั้นรู้ตัวเองว่า ไม่สามารถที่จะไปเป็นแม่เลี้ยงใครได้ เพราะนานมาแล้วพิมพ์เคยไปอ่านอ่านเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่แต่งงานกับหนุ่มต่างชาติแล้วก็มาแชร์ ก็คือเขาคิดเสมอว่าในกรณีที่เขาเลือกผู้ชายที่มีลูกติด แต่ว่าผู้ชายลูกนั้นอายุเยอะแล้วจะไม่เป็นปัญหาต่อการใช้ชีวิตคู่ ลูกนั้นอายุน่าจะประมาณ ยี่สิบห้า ปี และทีนี้ก็เหมือนปัญหามันบานปลายมากนะคะ ก็คือลูกนั้นก็คือพยายามที่จะดึงแม่กลับมา และทีนี้ก็คือเมียใหม่นะก็คือเสมือนกับเป็นหมาหัวเน่าอะไรเงี้ยเรียกว่าเลยนะคะ ก็คือ ลูกลูกเลี้ยงนะคะ พยายามที่จะกีดกันทุกทางนะคะ นี่ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ ว่าหากกรณีที่คุณไม่อยากจะดีลกับปัญหาเรื่องลูกเลี้ยงนะคะ คุณก็ตัดสินใจที่จะมองหาคุณหนุ่มโสดเป็นหลักก่อนนะคะ เรื่องที่พิมพ์จะมาพูดก็คือสาวไทยต้องดูนะคะ ก่อนคิดจะหาฝรั่งพ่อม่ายลูกติดนะคะ ในหลายคนนะคะก็คือว่าอย่างที่พิมพ์บอกนะคะ บางคนก็โอเคนะ ลูกเขาก็โอเค แต่บางคนลูกเขาก็ไม่โอเคนะคะ แต่ในหลายเรื่องในหลายราวที่สาวๆไทยบางคนไม่รู้เลยนะคะ แต่พอแต่งงานมาแล้วคือมีปัญหากันมากเลยอะไรเงี้ยก็เหมือนรับไม่ได้ในหลายแง่มุมในหลายอย่างในวัฒนธรรมในต่างประเทศนะคะ เพราะว่าอย่างในกรณีบ้านเรานะคะ ในกรณีที่หย่าร้างกันไปนะคะ ลูกอยู่กับใครก็คือคนนั้นก็คือรับผิดชอบเป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ยคือ อีกคนก็ไม่ค่อยมีบทบาทกับชีวิตมาก แต่มันต่างกันกับที่ต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศนั้นต่างกันมากนะคะ แล้วก็จะมาแตะประเด็นเรื่องนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ การหย่าร้างในต่างแดนนะคะ การหย่าร้างในต่างแดนนั้นมันไม่ใช่การหย่าแบบง่ายๆแบบบ้านเราที่จะจูงมือกันไปแล้วก็ไปเซ็นหย่าได้ปุ๊บปั๊บอะไรเลยนะคะ ในบางประเทศนะคะ คือต้องมีการแยกกันอยู่ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าผู้หญิงนั้นไม่ได้ตั้งครรภ์หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าให้เวลาในการปรับตัวปรับใจกันเผื่อกลับมาคืนดีกันนะคะ คืนก็จะมีการแยกกันอยู่ที่ชัดเจนนะคะ ในต่างประเทศ แต่ถามว่าในกรณีแยกกันอยู่นั้น สถานะหย่าร้างหรือเปล่าไม่หย่านะคะ การแยกกันอยู่เป็นการแค่แยกกันนะคะ ก็คือ อย่างที่พิมพ์บอกนะคะ ไปพัก ไปพักเบรกกันอะไรเงี้ย แต่สถานะเขายังไม่อยากขาดจากกันนะคะ ในหลายคนก็คือหนุ่มๆก็จะมาบอกว่าผมแยกกันอยู่แยกกันอยู่แต่เขายังไม่หย่านะคะ สาวๆคุณไม่สามารถที่จะไปจดทะเบียนสมรสกับเขาได้ในช่วงนั้นนะคะ และอีกอย่างนะคะ การหย่าร้างในต่างแดนนั้นนะคะ คือในกรณีที่แบบตกลงกันได้ ตกลงกันได้นั้นก็คือสามารถที่จะเข้าไปเข้าไปหย่ากันได้ง่ายๆขึ้น แต่ว่าในกรณีที่ตกลงกันไม่ได้ การหย่าร้างนั้นอาจยืดเยื้อถึง สามถึงสี่ ปีนะคะ ก็คือมันแล้วแต่เคสนะคะ บางคนนะก็คือตกลงกันไม่ได้ในเรื่องทรัพย์สมบัติหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ดังนั้นสาวๆหลายๆคนก็คือหนุ่มๆเข้ามาคุยก็จะบอกว่าติดปัญหาการหย่าร้างอยู่ แต่ก็คือไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ก็คือ หากบางคนรอนะคะ อย่างที่พิมพ์บอกนะคะ บางคน สามสี่ ปี ห้า ปีนะคะ ก็มีคือเห็นบางคนนะคะ การหย่าร้างถึง ห้า ปีนะคะ เพราะว่าตกลงกันไม่ได้ ก็คือสาวๆก็ต้อง ต้องรู้ต้องดูนะคะ ว่าระยะเวลามันนานแค่ไหนนะคะ อันต่อมานะคะ เรื่องการรับผิดชอบนะคะ ในกรณีที่การหย่าร้างในต่างแดนนะคะ ในกรณีที่มีลูกนะคะ ในกรณีที่มีลูก ต้องมาดูว่าลูกนั้นเด็กอายุเท่าไหร่ เด็กอายุเท่าไหร่อย่างในกรณีที่เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ก็คือต้องได้รับผิดชอบในกรณีที่สามีภรรยาหย่าร้างกันนะคะ ก็คือสามีเป็นคนทำงานเป็นหลัก แล้วก็ภรรยาไม่ค่อยได้ทำงาน สามีนั้นต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ภรรยาด้วย แล้วก็ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับลูกที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ซึ่งค่าเลี้ยงดูนั้นมันขึ้นอยู่กับรายได้ของผู้ชายในผู้หญิงหลายๆคนนะคะ หลายๆคนที่แต่งงานมาแล้วไม่รู้กฎหมายในเรื่องของการหย่าร้าง รับไม่ได้ที่สามีตัวเองจะต้องส่งเสียเมียเก่าเขาอยู่ส่งเสียลูกเขาแบบทำงานมาเท่าไหร่ก็คือได้ส่งไปอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือรับไม่ได้ พิมพ์บอกก่อนนะคะว่าคุณต้องรู้เรื่องพวกนี้นะคะ คุณต้องรู้เรื่องพวกนี้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจนะคะ อย่างที่พิมพ์บอกนะคะ มาแล้วคุณรับไม่ได้ คุณอ้างสารพัด แต่ทำไมคุณถึงไม่หาข้อมูลก่อน พิมพ์ฝากไว้นะคะ หากใครที่คิดจะมาเป็นมาหาหาฝรั่งพ่อม่ายลูกติดที่ลูกยังเล็กอยู่ คุณต้องรู้ข้อมูลพวก ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเขาจ่ายเดือนละเท่าไหร่ แล้วกรณีที่ภรรยาที่ไม่ได้ทำงานเขาภรรยาเก่านะคะเขาต้องจ่ายเดือนละเท่าไหร่หักลบกลบหนี้เขาต้องจ่ายไปเท่าไหร่ คุณต้องคำนวณให้ดีนะคะ เพราะว่าบางทีนั้นเวลาที่ เด็กๆเขามีกิจกรรมหรืออะไรคือในต่างประเทศนะคะ เขาจะทุ่มเทให้กับลูกเขามากเลยพิมพ์บอกตรงๆนะคะ ว่าเด็กๆนั้นคือจะทำกิจกรรมกันเยอะมาก ซึ่งมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมา และทีนี้ก็คือมันก็ต้องบางคนนะคะ บางคนบางเคสก็คือมันมากกว่ารายเดือนที่ให้อย่างกรณีให้เดือนละหกร้อยเหรียญอะไรเนี้ยนะคะ แล้วทีนี้เด็กๆมีกิจกรรมมากขึ้น แล้วทีนี้เขาก็ให้ให้เด็กๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันอาจจะเป็นปัญหากับชีวิตคู่ของคุณนะคะ และอีกกรณีหนึ่งนะคะ การหย่าร้างในกรณีที่ คือเขาจะแบ่งกันรับผิดชอบเลี้ยงดูเด็กนะคะ ในในบางเคสนะคะ ก็คืออยู่กับพ่อสิบห้าวันอยู่กับแม่สิบห้าวัน เวลาที่เด็กมาอยู่กับพ่อและมาอยู่กับคุณ คุณรับได้ไหม คุณเลี้ยงเด็กคนนั้นได้ไหม คุณสามารถที่จะเป็นแม่ที่ดี แม่เลี้ยงที่ดีได้ไหม เพราะว่าในกรณีที่ เด็กนะคะ เขาก็ต่อต้านเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่คุณจะจัดการหรือว่าควบคุมสถานการณ์แบบไหน คุณต้องดูให้ดีนะคะ ว่าศักยภาพของคุณพร้อมที่จะมาเป็นแม่เลี้ยงเด็กหรือเปล่านะคะ นี่ฝากสาวๆไว้นะคะ อันต่อมานะคะ การเลี้ยงดูเด็กในต่างแดน การเลี้ยงดูเด็กในต่างแดนไม่ใช่แบบบ้านเรานะคะ บ้านเราบอกว่ารัก รักลูกให้เอ่อรักดี รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีที่นี่คุณตีเด็กไม่ได้นะคะ คุณจะแบบโอ้ยเด็กแบบกวนมากแบบโมโหมาก คุณจะวิ่งไปบิดหูอะไรอย่างเงี้ย คือคุณทำไม่ได้นะคะตำรวจมาหิ้วปีกคุณไปเชียวแล้วนะคะ ก็คือ เวลาที่เขาจะทำโทษเด็กก็คือจะให้เด็กเข้าไปอยู่ในห้องสำนึกผิดแค่นั้น เขาไม่ตบตีเขาไม่ตีลูกเขานะ อันนี้ต้องฝากสาวๆไว้นะคะ หากคุณจะมาเป็นแม่เลี้ยงเด็กแล้วคุณ จะแบบมาทำพฤติกรรมแบบเราเลี้ยงเด็กไทยไม่ได้นะคะ ว่าโมโหตีตูดมันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเด็กมันไปฟ้องแม่เขากันทีนี้ก็คือเป็นปัญหากันนะสาวๆอันนี้ต้อง ฝากสาวๆไว้นะคะ ว่าการเลี้ยงดูไม่เหมือนกันนะคะ หากคุณจะมาจัดการกับเด็กพวกนี้ก็คือคุณต้องต้อง ต้อง take care อย่างดีนะคะก็คือต้องรู้รู้อย่างดีนะคะ เพราะว่าในหลายๆคนนะคะ ก็คือแบบว่า แม่แบบแม่หมั่นไส้อะไรเงี้ยก็แนะนำลูกให้ลูกแบบต่อต้านแม่เลี้ยงอะไรบางคนนะคะ ก็คือมันตีตีแม่เลี้ยงอะไรเงี้ยคือก็คือเด็กนะคะ ก็คือตีตีตีเราอะไรเงี้ยเราก็แบบทำอะไรเด็กไม่ได้เราจะไปตีคืนก็ไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างที่พิมพ์บอกเพราะว่ามันผิดกฎหมายแค่ เด็กนั่งเออนอนบนเตียงแล้วเด็กกลิ้งตกเตียงนี่คือตำรวจก็มาสอบถึงบ้านนะคะนี่ต้องฝากสาวๆไว้นะคะ ต่อมาเรื่องการไปมาหาสู่อย่างที่รู้นะคะว่าในบางประเทศในบางครอบครัวนะคะเขาหย่าร้างกันไปแล้ว แต่เมียเก่าเขาก็ยังไปมาหาสู่เพราะว่าเขามีลูกมีอะไรด้วยกันอะไรต่างๆนะคะ และทีนี้ก็ คุณจะรับได้ไหมหากเมียเก่าเขาวนเวียนมาคุณส่องดูหน้าตัวเองแบบขี้เละขี้เหร่ดูหน้าเมียเมียเก่าเขาดูไฮโซดูหรูดูหราอะไรต่างๆเริ่มมีการเปรียบเทียบเริ่มมีการหึงหวงอะไรเงี้ยคุณจะควบคุมตัวเองได้ไหมหากเมียเก่าเขาไปมาหาสู่กันแล้วมันจะทำให้คุณน้อยเนื้อต่ำใจอะไรหรือเปล่าต้องต้องรับมือตัวเองไว้ได้ให้ได้นะคะ อันต่อมานะคะที่พลาดไม่ได้ในเรื่องของพินัยกรรมหรือว่าอะไรต่างๆคุณต้องทำใจยอมรับนิดนึงนะคะว่าหากกรณีที่ผู้ชายมีลูกอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็คุณเป็นเมียใหม่มาใหม่ ในเรื่องของการทำพินัยกรรมเขาต้องยกให้ลูกของเขามากกว่าคุณ หรือบางทีคุณไม่มีชื่อในพินัยกรรมด้วยซ้ำเพราะว่าเพื่อนๆพิมพ์หลายๆคนไม่มีชื่อเลยในพินัยกรรมนะคะ ทุกอย่างยกให้ลูกของเขาหมด คุณไม่ได้อะไรเลยนะคะ อันนี้พิมพ์ฝากไว้นะคะ คุณต้องต้องแบบ ต้องดูให้ดีว่าเราจะเข้าไปถามผู้ชายเลยไหมมัน มันถามไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันต้องดูนะคะ ว่าผู้ชายเป็นคนยังไงอะไรยังไง ว่ามันจะโอเค ว่ามันจะรอดไหมหากวันหนึ่งที่ผู้ชายไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะมีปัญหากับลูกเลี้ยงพวกนี้หรือเปล่า คือหลาย ๆ คนก็มีปัญหาปัญหาแล้วก็ปัญหาเยอะมาก ๆด้วยในเรื่องของพวกเงินทองพวกนี้เพราะอย่างที่รู้นะคะ บางคนก็คือ ลูกเลี้ยงนะคะ ลูกเลี้ยงบางคนมันอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ย ก็เตะแม่เลี้ยงออกจากบ้านเลยทันทีที่พ่อตายอะไรเงี้ย ก็คือไม่ได้อะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียวมันก็มีเยอะนะคะสำหรับอันนี้ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันคร่าวๆประมาณนี้นะคะ หากสาวๆมีคำถามก็ติดต่อเข้าไปทางแฟนเพจพิมพ์ได้นะคะ หาแฟนต่างชาติไป Goods Mystore สิบห้า หรือว่า Instagram วายยัวฝรั่งนะคะ ก็ขอแรงกายแรงใจสาวๆกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าสาวๆยังติดตามกันอยู่ได้มีแรงใจมาทำคลิปต่อไปนะคะ หากสาวๆมีคอมเมนต์หรือว่า request อะไรมานะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างวิดีโอนะคะ พิมพ์จะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามนะคะ เล่นเว็บเดทเล่นอย่างมีสติแล้วก็สตินะคะ เรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ